ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกนะครับผม 20:43 นาทีครับวันนี้ เย็นวันศุกร์โอ้ไม่เย็นแล้วครับผมค่ำคืนวันศุกร์ครับ <laughs> ก็มาจัดตัวนะครับตี หัวหน้าซากากินะครับผมกับการตามหานะครับชาโดนะครับผมชาโดโฮโอนะ <laughs> ชาโดโฮโอนะครับผมน่าสงสารมากครับในกลุ่มนะครับ ทั้งกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่กลุ่ม ระดับประเทศของเราเนี่ยนะ <laughs> โอ้โหไม่เห็นจะมีใครตีโฮโอชาโดเลยนะครับไม่แน่ใจว่า น่าจะไม่มีประโยชน์ในเรื่องของ PVP นะครับหรือเปล่าหรือว่ามัน มาให้จับจนเบื่อกันหมดแล้วหรือยังไงก็ไม่ทราบแล้วครับผมแต่ว่าสำหรับวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาลองจัดตัวตีเจ้าโฮโอดูครับไม่รู้ว่าจะเจอตัวอะไรนะครับกับหัวหน้าซากากิครับแต่ว่าจำได้แน่นอนครับว่าตัวแรกจะต้องเป็นเจ้ามาแชมป์นะครับผมเจ้าสี่แขนของเรานั่นเองนะครับไคริกกี้ มาดูกันครับว่าเราจะจัดตัวไหนตีสู้กับ หัวหน้าได้ครับโอ้ รอบนี้จัดให้เป็นไคริกกี้ครับ2ตัวเลยนะครับผมแล้วตัวสุดท้ายเป็น แรดเทาของผมนะครับเป็นเจ้า อะไรนะ โซไซดอนเหรอ <laughs> เอาละครับตัวสุดท้ายครับขออนุญาตเปลี่ยนนะครับเป็นท่าหินดีกว่าครับผมมีเจ้าก๊อตหิน1ตัวครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยครับผมไม่แน่ใจว่าจะเจอตัวอะไรนะ จะเจอตัวอะไรนะตรงกลางเนี่ยนึกก่อนนะครับ ตัวแรกน่าจะเจอเปอร์เซียนะครับเจ้าเนียสร่าง2เนาะ ตัวที่2ไม่แน่ใจครับผมใส่ตัว ที่เป็นธาตุไฟลงไปก่อนแล้วกันนะครับเผื่อเจอหอยนะ นะครับผม ลองดูนะครับขออนุญาตใส่โอ้บาซาโมน่าสนนะ หรือว่าจะเอาโฮโอไปตีกัน <laughs> ลองดูนะครับผมเอาตัวน่าเกลียดน่าเกลียดเลยนะครับเอาตัวโฮโอเนี่ยแหละครับไปตีด้วยเลยนะเอาละครับตัวแรกครับผมเป็นไคริกี้ครับตัวที่2เป็นโฮโอครับตัวที่3เป็นเจ้า ก๊อตหินของผมนะครับผมบังกิลลาสนะครับผมมาดูกันครับว่าจะสามารถสู้หัวหน้าซากากิได้หรือเปล่าครับ เอาละครับ ตัวแรกครับเจ้าเพอร์เซียครับผมเมียนร่าง2นั่นเองนะครับมาดูกันครับว่าจะสามารถชนะได้หรือเปล่าอุ้ยแต่ว่ายังไม่ทันเริ่มโดนตีไปไกลแล้วครับผมโอ้โหชาร์จทันไหมตายทันไหมทันครับทำลายก่อเขาก่อนครับโอ้โห นี่ครับ ตายอย่างไวเลยครับโอ้โหเจ้าไคลิกี้ของผมนะโอ้โหโหดมากครับ เจอ <laughs> ตีไปเรียบร้อยแล้วครับผม โอ้โหเรามาใช้โฮโอครับตีสู้กันเนี้ยครับไม่น่ารอดครับ ขออนุญาตทำลายเกาะมันให้ได้ก่อนนะครับตอนนี้ครับ ไปแล้วครับผม โอ้โหทำลายเกาะได้ครับแต่ว่าจะไหวหรือเปล่าไม่ทราบครับ แล้วโฮโอตัวนี้ครับดันเป็นท่าบินซะด้วยครับโอ้ไม่ได้เป็นไฟครับ <laughs> อ้าวแต่ว่าก๊อตหินครับ ก๊อตหินผมโอ้โหตีเนียดล่วงไปเลยครับ สุดยอดครับ ตีเจ้า เนียดล่างสองนะครับล่วงไปเลยเจอหอยจริงๆด้วยครับโอ้ยแต่ว่าคราวนี้ครับ มันไม่มีเกาะแล้วนะ ไม่มีเกาะแล้วนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเจ้า ทำไมตายสโตนเอกของเราเนี่ยจะ อุ้ยดีครับได้ผลดีครับแต่ว่ายังเหลืออยู่อีกหน่อยครับเอาละครับมีลุ้นครับ โอ้ไม่รู้นะครับว่าก๊อตเนี่ยครับมีทีเด็ดอยู่ตรงนี้ครับตัวสุดท้ายครับโฮโอครับเจอกับก๊อตครับ โอ้ยได้ชาร์จสักทีไหมครับถ้าได้ชาร์จสักทีจะเยี่ยมมากเลยครับผม เอาละครับ แต่ว่าโฮโอมันอึดครับไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือเปล่านะ โอ้โหตายเลยครับโอ้โห ชนะแบบ งงๆครับผม โอ้โหครับ ตัวที่หนึ่งนะครับจัดเป็นไคลิกี้มานะครับที่เอาตัวไม่รอดนะครับเจอเพอร์เซียเข้าไปนะครับ ผมถนัดเลือกเพอร์เซียนะครับเจ้าเนี้ยร่างสองเนี่ยนะครับแล้วก็ ตัวที่สองเป็นหอยเฉยเลยครับก็กะว่าจะเอาโฮโอมาสู้ครับแต่ว่า <laughs> โฮโอนั้นเป็นธาตุบินครับก็เลยต้องเปลี่ยนเอาปังกิลัสลงไปนะครับผมซึ่งก็โจมตีได้น่าจะได้นะเอฟเฟกเนาะ <laughs> น่าจะได้ super effective หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมก็ หัวหน้าซากากิครับ ไปแล้วครับผมตัวสุดท้ายก็ โฮโอครับแพ้ทางน่าจะแพ้ทางหินถึง2เท่าเนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะแพ้ธาตุหินถึง2เท่าเลยซึ่ง บังกีฬาตัวเมื่อกี้นี่ครับผมตั้งชื่อว่าก๊อตหินนะครับก็คือ ถ้าตีเร็วก็หินครับถ้าชาร์จก็เป็น Stone Edge เป็นหินเหมือนกันนะครับผมเอาแล้วครับได้15บอลครับกับหัวหน้า ซากากิครับมาดูโฮโอว่าเป็น shiny เลย <laughs> ไม่เป็น shiny ครับ โอ้โหจะเอา Shadow shiny โฮโอครับ ไม่ได้ครับ850ครับไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ โอ้แต่ขออนุญาตนะครับผม ใช้เบอร์รี่ทองเลยแล้วกันนะครับเอาชัวร์ไว้ก่อนนะครับผม ก็เป็นตัวแรกครับ <laughs> เป็น Shadow โฮโอตัวแรกนะครับผมก็รับไปครับ3 candy นะครับผม กับอีก 3 XL Candy ครับผมโอ้โหตอนนี้ครับ XP น่าจะคูณ2นะจากกิจกรรมที่เพิ่มเข้ามาเมื่อประมาณสัก 10 โมงเช้าหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเห็นmessage ขึ้นมาบอกนะครับผม โอ้โห850ครับดูซิว่า IV จะเป็นอย่างไรโอ้ HP เต็มครับผม Attack 2ขีดนิดๆครับแล้วก็Defense 2ขีดนิดๆครับโอ้ถ้า Purify ขึ้นมาก็มีรุ้นเหมือนกันครับ โอ้โห ถ้า Purify ขึ้นมาก็มีลุ้นนะครับ เพิ่มมาอีกหน่อยนึงก็น่าจะแต่ 90 นะครับ IV นะครับ แต่ว่าเราคงจะต้องเก็บเจ้า Shadow Ho-Oh ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะดู โอ้โห โหดมากครับ <laughs> ท่าครับเป็นท่าพลังเร้นลับครับ เป็นท่าผีนะครับผมกับระเบิดอารมณ์เหมือนเดิมนะครับ เจ้าโฮโอที่โดน ครอบงำด้วย Shadow นะครับผม ด้วยเงานะครับ ก็จะเป็นพลังระเบิดอารมณ์ใช่ไหมนะตลอดเลยนะครับ พร้อมกับได้ Shadow Bonus ด้วยนะครับผมเอาละครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เพื่อนๆลองไปจัดดูก็ได้นะครับผมว่า <laughs> ตัวที่ 1 น่าจะเป็นไคลิกี้ที่มีท่าโจมตีเร็วนะครับผมชาร์จเร็วนะครับ เพื่อที่จะทำลายเกราะนะครับ ตัวที่2ครับจริงๆแนะนำให้เป็นธาตุไฟตัวอื่นจริงๆบาซาโมน่าจะโอเคนะ สู้กับหอยตัวเมื่อกี้นี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวอื่นผมไม่แน่ใจนะ อาจจะเจอเป็นธาตุ normal เหมือนกันหรือเปล่าอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ตัวสุดท้ายครับแน่นอนครับ ก็ถ้าไม่มีตัวอะไรครับ ก็ใช้บังกี้ลาสนะครับที่ ถ้าโจมตีเร็วเป็นหินนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ตายเป็นหินเหมือนกันนะครับผมเอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ได้แล้วครับผม Shiny Ho-Oh นะครับผมเอ้ย Shiny Shadow Ho-Oh นะครับจากหัวหน้าซากากิครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลย 20:51 น.สวัสดีครับผม